Welcome to บ้านดอกไม้ To number one Cottage Close บ้านหมายเลขที่หนึ่ง Cottage Close บ้านนี้มีแต่ความรักดอกไม้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะ ปิดเกสก่อน ก่อนที่จะเข้าบ้าน ดูก่อนนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกไม้ค่ะ อยากอวดค่ะ อยากอวด กลับไปเมืองไทยสี่อาทิตย์ กลับมาย่างเข้าบ้าน ว่ามันเดินเข้าผิดบ้าน ดูสิคะ เต็มไปหมดเลย อันนั้นสะระแหน่ สวยงาม ดอกไม้เต็มไปหมดเลย สวยไหมคะ มีพริกด้วยนะ สวยงาม อ่ะ สตรอเบอรี่ด้วย พริกด้วย Little man and a woman อันนี้ถังปลาจะเอาปลาใส่ มีแต่หัวฮิปโปกับเรือล่ม ยังไม่มีปลาใส่ ช้างน้อยผู้น่ารัก สวยงามมากเลย ผักหอมป้อม ใหญ่ค่ะขนาดบ่มีไผเก็บกิน หนีกลับบ้านสี่อาทิตย์ เช้าในมันบาดนี้ว่าจะตำใส่ มักใส่เนื้อ ทั้งหอมป้อม ทั้งขึ้นช่าย ทั้งสตรอเบอรี่ ทั้งสารพัด ไม่เข้าหน้าบ้าน อยากอวดหน้าบ้าน บ่เข้าในเฮียน อยากอวด การ์เด้น สวยไหมคะ สวยไหมคะ อ่ะไปอีกมุมหนึ่ง อันนี้ก็สะระแหน่อีกกระถางหนึ่ง พากันไปซื้อกิน บ่พากันเก็บกินอยู่เฮียน ละเงิด ลูกข้อย ขี้คร้านหัดเก็บสะระแหน่ อันนี้ก็อีก สะระแหน่อีกงามบ่คะ สวยไหมคะ อ่ะ มาอีกมุมนี้ มุมนี้ก็มีหอมป้อมอีกกำลังเหน็บ พันละงาม บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ เต็มไปหมด อันนี้จำได้ไหมรู้ไหมอะไรเอ่ย ผักชีฝรั่ง อันนี้คล้ายๆผักผักอีตูบ้านเฮาหอมคือกัน อันนี้ก็ใบกะเพราฝรั่ง มาก็ดอกไม้ กุหลาบ เวลคัม คนสวนกำลังทำการ์เด้น อันนี้ก็ขึ้นช่าย คอรี่ กะเพราฝรั่ง มุมนี้ถ่ายไปแล้ว สวยไหมคะ ร่มรื่นดีไหม อันนี้มุมนี้ มาอีกมุมหนึ่ง สวยงามมาก ดอกไม้เต็มไปหมดเลยติชมได้นะคะ สวยไหม ร่มรื่นดีไหม สวยไหมอ้อม อ้อมจันทร์สวยไหมคะ สวยไม่สวยสิชมได้นะคะ แค่นี้แหละอยากอวดค่ะ อยากอวด บ๊ายบาย
I got this, isn't it?
Not see it today. Hey.
Just walk a bit closer. Hide behind the bushes and then stand still and walk like that. Get no fishing. Zoom in. Zoom. You can zoom in on.
ตัวนี้เหลือแต่ก้าง <laughs> บ่อปลาแสนสวย บ่เฮ็ดหยัง งมแต่นำปลา งมแต่นำสวน เป็นจั่งใด งามบ่ หา เห็นห้าตัวหนึ่งบ่ว่ามีหกตัว เอาอันอาหารลอยอยู่เทิงๆอันก้นอันแก้ว มันเลยลอยขึ้นมาสิกินอาหาร เป็นใด งามบ่ ปลาตากลม บ่งมเวียกงมงาน เฮ็ดแต่นำงมแต่นำปลา เห็นแล้วขึ้นมาแล้วหกตัว สวนหน้าบ้าน <laughs> สวยไหมจ๊ะ เห็นแล้วหกตัว สวนหน้าบ้านนะคะ งามบ่ บ่อปลา No fishing ห้ามตกปลาพะนะ แสงจันทร์ เอาไปพุ่นเด้อสิพาให้อั่นไปไต่เขียดเป็นหมู่เด้อ ดีบ่ดีสิอั่นเอามาอั่น เออั่นเลี้ยงรึสิเอามากินบุ <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย